สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดจะมาเอาลูกสูบเบรกล่างออก อันนี้ผมไม่ได้ใช้มา 7-8 ปีแล้วผมวางไว้เฉยๆเลย แล้วพอดีผมอยากลองว่ามันใช้ได้เปล่าผมก็เลย ล้างทำความสะอาดโดยการฉีดโซนิกเข้ามาในร่องในรูอะไรของมันเนี่ยครับ แล้วก็ ลองไล่น้ำมันดูโอเคใช้ได้ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันผมส่องไฟฉายดูเนี่ยข้างในนะลูกสูบอะ มันเป็นสนิม แล้วก็ผมตอนผมเอาโซนิกฉีดอะผมเอาฉีดไปข้างในด้วย ผมก็เลยว่าไม่งั้นอะผมจะแกะล้างใหม่หมดทั้งตัวเลยแล้วก็เปลี่ยน O-ring 2ตัวตรงนี้ข้างใน ก็เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนทำยังไง นี่ จะสังเกตเห็นได้ว่าลูกสูบมันไม่สะอาดละผมก็เลยจะถอดทำความสะอาดโอเคนะครับ ขั้นตอนการถอดมาชมกัน หลังจากถอดเสร็จแล้ว นี่ผมก็จะรื้อออกมาละ เริ่มจากการถอดเนี่ยกิบล็อกตรงนิ้วก้อยผมเนี่ยสามารถดึงออกได้เลยนะ หรือว่าใช้ครีมช่วยดึงก็ได้ถ้าเกิดมันแข็ง แล้วก็ถอดสลัก ดึงผ้าเบรกออก ดึงขาออก ถ้าเกิดของใครไม่เคยอัดจระบีเลยมันจะแน่นมากนะครับ ของผมก็ ไม่ได้อัดเลยเพิ่งเอาโซนิกมาฉีดไป โอเคพอเป็นอย่างนี้แล้วผมก็จะ มา ปั๊ม กำเบรกบนเรื่อยๆให้ลูกสูบมันออกหลุดออกมา เดี๋ยวมาชมกันครับ โอเคครับอันนี้ผมก็กำออกมาหน่อยนึงมาเยอะละเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ก็เอาวางบนภาชนะก็ได้ แล้วกำเบรกบน โอเค มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ เราก็ เดี๋ยว ถอด ปั้มเบรกล่างออกมาเพื่อไปทำความสะอาดกัน ก็ปล่อยให้มันไหลจนหยุดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครรีบก็ถอดสายอะไรก็ได้แต่ระวังกระเด็นโดน สีโดนอะไร ครับ แล้วพอแกะออกมาข้างในจะโบโบเนี่ย มันจะมีซีล O-ring ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น จะมี2ตัวผมก็จะใช้ อะไรแบนๆแหลมๆด้วยงัดออกมาแต่ระวังขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาอีกทีตอนงัดเสร็จเลยกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันน่าจะใช้เวลา อันนี้ผมก็ทำเสร็จละก็ถ้าขั้นตอนการประกอบ ก็ใส่ซีลยางไปก่อนอุปกรณ์วางบนที่สะอาดๆนะครับอย่ามีฝุ่นอย่ามีดิน ซีลยางก็ของผมจะใส่ตามเดิมครับเริ่มจากตัวใหญ่เข้าไปก่อนเพราะว่ามันอยู่ในสุดมันจึงใส่สลับไม่ได้หรอก โอเค ตัวในสุดจะเป็นยาง ซีลน้ำมันตัวนอกจะเป็นยางกันฝุ่น โอเคเดี๋ยวอันนี้น่าจะใส่ยากเดี๋ยวผมใช้เวลาสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมมาใส่ลูกสูบให้ดู ครับอันนี้ผมก็ใส่ซีลเข้าไปเรียบร้อยละ สองตัวดำๆ จริงๆผมเปลี่ยนซีล ผมลองเอามา ใส่ซีลตัวในครับตัวใหญ่เนี่ยใส่ได้ส่วนซีลอันนอกตัวเล็กใส่ไม่ได้ครับซีลมันบวม ไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนถอดปั๊มลูกสูบออกมามันติดใช่ไหมผมไปถามช่างเขาแนะนำให้เอาโซเน็กอะไรเงี้ยครับฉีดเข้าไปเพื่อจะแบบให้มัน คายหรืออะไรให้มันลื่นอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเปล่าโดนน้ำมันโซเน็กเลยบวม โอเคอันนี้ผมก็มาใส่อันใหม่ละนี่ในเสื้อเป็นรอย ผมก็ลองซ่อมดูก่อนนะเพราะว่าผมไปเช็คราคาของใหม่มามันเกือบ 2,000 เลยของแท้นะของแท้ ก็โอเคขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ลูกสูบเข้าไป เดี๋ยวมาชมกันนะครับ โอเคครับนี่ผมจะใส่ลูกสูบเข้าไปโดยผมจะเอาน้ำมันเบรกอะครับมาทาๆไว้นิดนึง ทาๆไว้บางๆนะครับอย่าทาหนา อันนี้คือเทคนิคของผมนะมันอาจจะผิดถูกยังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าซีลตัวใหญ่อะมันซีลกันน้ำมันเบรกรั่วอยู่แล้วมันไม่เป็นไรแต่ซีลตัวนอกอะผมไม่แน่ใจ โอเคทาบางๆแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นจะมาขนกิ่งไม้ให้นะ
นี่ครับ อันนี้ก็ทำได้ละ สรุปผมเอาน้ำมันเบรกไปป้ายที่เสื้อสูบข้างในเยอะๆเลย มันฝืด ยางมันฝืด โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอามาใส่ที่ จานเบรก ใส่ที่ขาเบรกอะไรเสร็จเลย เราจะลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่รถผมเนี่ยผมคิดว่าปั๊มบนอ่ะ ผมน่าจะเสีย น่าจะต้องซ่อมลูกยางอีก เพราะว่า มันกำแล้วมันวืดๆหายๆ เดี๋ยวก็ยังไงจะมาลองใช้นี้ดูก่อน test อันนี้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ยัง ถ้าเกิดใช้ได้ก็ เป็นอันปิด job เกี่ยวกับปั๊มเบรกล่าง อนาคตก็อาจจะมีทำสีอะไรอย่างนี้เป็นครับ เพราะว่ามันลอกละ เก็บไว้นาน 7-8 ปีอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวมาชมกันครับ โอเคครับ โดยการผมจะอัดจระบี แต่ต้องเป็นจระบีเฉพาะของ เบรกนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ลูกยางตัวเนี้ย ผมใช้จระบีพวกอัดเพลาขับอะไรใส่เข้าไปบวมเนี่ยตัวนี้บวมเดี๋ยวอนาคตผมคงต้องเปลี่ยน2ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ แต่นี่เดี๋ยวผมจะใช้ไปก่อน พอดีร้านแถวบ้านผมมันไม่มีของแท้ ผมจะเน้นของแท้ เพราะว่าอายุการใช้งานมันเยอะแล้วคุณภาพมันดี โอเค นี่ก็เป็นจระบีที่ผมใช้ ก็ซื้อได้จาก Shopee Lazada อะไรเงี้ยมีขาย เดี๋ยวผมมาสลักตัวนี้ออกคนเดียว อันนี้ผมจะวางไม่ได้สนใจเรื่องรอยถลอกแล้วนะครับ เพราะว่ามันถลอกอยู่แล้ว อนาคตยังไงผมอาจจะทำสี ผมก็ใส่ไปไม่ต้องถึงกับเยอะมากนะครับ อันนี้ นิดเดียวครับปลายนิ้วแค่ไปหล่อลื่น ถ้าเกิดใส่ไปมากมันจะลงไปอัด แล้วพอเวลาเราใส่ การเบรกอะไรพวกนี้มันจะลงไม่สุด เพราะมันติดจระบีมันอัดอยู่ มันกดไม่ลง อุ๊ยอันนี้เยอะไหม โอเค ก็ลองซ่อมดูก่อนครับ ถ้าเกิดมันใช้ได้ก็ประหยัดเงินไป เพราะว่าอันนี้ผมหาในแอปของ Yamaha มันคิดให้ผม 1,700 โดยประมาณ 1,700 1,600 1,700 เนี่ยครับ ผมก็เลยไหนๆเราก็มีละ เราลองซ่อมดูก่อน ถ้าเกิดใช้ได้เราก็ประหยัดไปเกือบ 2,000 เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้ก็โอเค เราอาจจะต้องซื้อมือสองหรือว่า ไปซื้อมือหนึ่ง ก็ต้องดูสภาพทางการเงินช่วงนั้น อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับช่วงนี้ ผมอัดตรงนี้เลยแล้วกัน รู้สึกมันฝืดๆครับเดี๋ยวนะผมอัดในลูกยางด้วยเลย อันนี้เป็นจระบีสำหรับ เบรกนะครับมันจะไม่กัดซีลยางไม่ทำให้ซีลยางบวม ถ้าเกิดไปใช้เหมือนเมื่อก่อนอะผมไม่รู้ผมไปใช้เกี่ยวกับพวกเพลาขับพวกอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำมันมีอะไรเงี้ย ทำให้ซีลยางมันบวมเนี่ยอย่างตัวนี้บวม มันก็จะแบบ อาจจะไม่สนิทหรืออะไรเงี้ย เพราะมันบวมมันโดนกัดมันก็อาจจะความเปื่อยมันก็มีเข้ามาเกี่ยว จริงจระบีสำหรับเบรกมีหลายหลายยี่ห้อนะครับลองดูราคาก็ต่างกัน ของผมใช้ก็กลางๆครับ ของใครที่ไม่เคยอัดจระบีเลยก็ถอดมาอัดมั่งก็ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถอดไม่ออก เพราะรถอีกคันผมถ้าเกิดใครเพื่อนๆเคยเห็นจะเป็น Suzuki Red นะครับของแฟนผม ผม ไม่เคยอัดจระบีให้เขาเลย มันก็เลยถอดไม่ออกสุดท้าย ผมต้องซื้อปั๊มเบรกชุดใหม่ตัวล่างตัวใหม่เลยหมดไปเกือบ 2,000 พันหน่อยๆครับไม่ถึง 2,000 โอเค อันนี้ แผ่นเหล็กพอดีผมใส่ไปแล้วก็ไม่ได้มากครับใส่ลงไปได้เลย แผ่นเหล็กถ้าเกิดของ Yamaha เนี่ยอันบนจะยาวอันล่างจะสั้น อันนี้ผ้าเบรกผมหมดแล้วแหละ หมดละ กินไม่เท่ากันด้วย แต่เดี๋ยวผมจะใช้ไปก่อน เพราะว่าผม รถตอนนี้ผมยังไม่ได้ขับ ผมกำลังเก็บมันทั้งคัน ก็เดี๋ยวจะต้องซื้อผ้าเบรกใหม่ ผมอาจจะดูเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของ เดิม โอเค โอเค จริงๆอันเนี้ยกิ๊บล็อกอ่ะ มันมี2อันนะ ผมทำหายไปเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้อันนึง ไม่แน่ในกล้องเห็นอยู่เนี่ย มันต้องล็อกตรงนี้ด้วย แต่ผมทำหายไป น่าจะช่วงแรกๆเลย ผมเปลี่ยนเป็นปั๊มแต่งแล้วผมน่าจะ ทำมันหลุดหาย แต่จริงอันนี้ก็อยู่นะ มันก็ไม่ขยับนะ โอเค เดี๋ยวยังไงมาต่อไปมาชมขั้นตอนการ ประกอบกับ ขาปั๊มเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ คาลิปเปอร์กับ ขาใส่ปั๊มเบรกกับจานเบรกกับขาเบรกแล้ว ก็อันนี้ถ้าเกิดใครไปใส่น็อตแต่งอย่างเงี้ย อาจจะใช้พวก ถุงก๊อบแก๊ปอะลองหัวน็อตก่อนแล้วค่อยขันบล็อกก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยแต่ของผมเป็นรอยไปแล้ว ไม่ทันละ แล้วก็ใครใส่น็อตแต่งอาจจะต้องดูว่าบางทีเกลียวมันยาวไป ถึงเราจะใส่ปั๊มเดิมก็จริง เราอาจจะต้องลองแหวนนะครับ ไม่งั้นมันติดจานติดหมุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองสังเกตดู เวลาขันน่ะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้มือขันจนแบบมือไม่มีแรงขันแล้ว ผมถึงใช้อุปกรณ์นะ เป็นการ ช่วยแบบ กันปีนเกลียว กัน เกลียวรูด อะไรอย่างเงี้ยได้ โอเค ยังไงก็อย่าลืมหาอะไรมาลองนะ น้ำมันเบรกมันกัด เอาผ้าเอาอะไรอย่างเงี้ยมา ใส่เอาไว้ มันก็ไม่ได้โดนปุ๊บแล้วกัดเลย แต่ว่ามันก็ถ้าเกิดเรา ไม่เห็นไม่อะไรเงี้ย มันอาจจะกัด แล้วมันก็ทิ้งไว้เป็นด่าง แต่อย่างของผมเนี่ยรอพ่นสีเอง เดี๋ยวอาจจะต้องมีเก็บสีเนี่ยมันหลุดลอก ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ก็ยังใช้ได้ก็เลยยังไม่อยากจะไป ทำใหม่ ตรงน็อตน้ำมันเนี่ยมันจะมีแหวน2ตัวตัวนี้ กับตัวนี้ใส่ให้ครบนะครับ กันน้ำมันซึม ถ้าเกิดน้ำมันมันซึมขึ้นมาเดี๋ยว มันอันตรายครับ มันกัดชุดสีกัดนู่นกัดนี่เป็นรอยด่างไม่เท่าไหร่ มันซ่อมได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราเบรกไม่อยู่มันจะเสียหายมากกว่านั้น โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะไล่น้ำมันเบรกดู แต่คิดว่าของผมน่าจะไล่แล้วน่าจะใช้ไม่ได้หรอก เพราะว่า ปั๊มบนมันมีปัญหา ผมคิดว่ามีปัญหาแล้วแหละ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหม แต่คิดว่ายังไงก็ไม่ได้ครับ ครับผมก็จะทำ เหมือนขั้นตอนแรกเลย ก็คือผมจะหาภาชนะมาใส่ ท่อเนี่ย ผมจะเป็นท่อน้ำมันอะไรเงี้ย ขายตามร้านแต่งใส่เข้าไป มันแน่น จริงๆมันมีท่อออกซิเจนปลาที่ใสๆก็ใช้ได้นะครับ เห็นง่ายๆด้วย นี่ขันออกหน่อยนึง โอเค ผมก็จะมาไล่น้ำมันเบรก นี่อันนี้ผมใส่น้ำมันไปแล้วนะ เนี่ยผมก็จะกำ อย่างนี้ไปเรื่อย ก็เดี๋ยวมาดูกัน ตอนสรุปว่าผมทำได้ไหม ถ้าเกิดมันมีอากาศอยู่มันก็จะลอยขึ้นมาน้ำมันก็จะลงแทนที่อากาศ โอเค เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ อันนี้ผมยังไล่ไม่เสร็จนะ แต่ว่าผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยมันจะมีฟองอากาศขึ้น อันเนี้ยคือกำลังไล่อากาศที่อยู่ในระบบอยู่ โอเค เดี๋ยวมาชมกันว่าผมจะ ต้องซ่อมปั๊มบนไหม เดี๋ยวมาดูกัน ก็ผมไล่น้ำมันเบรกเสร็จละ ก็ปรากฏว่าใช้ได้ แต่ว่าผมยังไม่ปั๊มบนสรุปผมใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะ มันเหมือนมีน้ำมันซึมออกมาจากตรงเนี้ย ซีลยางตรงเนี้ย เดี๋ยวผมอาจจะ ลอง ใช้ไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วมาดูอีกที เนี่ยแต่ผมคิดว่ามัน น่าจะไม่รอดนะ ก็เดี๋ยวผมดูใช้ไปก่อนสักพักหนึ่งถ้าเกิด มันซึมมันอะไรผมก็คงเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมนะชุดซ่อมด้านใน โอเคทีนี้ผม แจ้งรายละเอียดผิดตอนผมไล่น้ำมันอะที่เห็นตรงนี้มีฟองอากาศขึ้น ผมลืมไปผมต้องมาปิดตรงนี้ต้องมาปิดตรงนี้ให้แน่นตอนแรกผมขันเปิดใช่ไหมผม ก็เลยมาขันปิดปุ๊บ พอขันปิดอากาศมันก็ไหลออกด้านบน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะเห็นอย่างในคลิปที่อากาศมีฟองอากาศขึ้นมา พอมันเริ่มตึงมือแล้ว ผมก็ มาเปิดตรงนี้นิดนึง ให้น้ำมันอ่ะมันไหลลงเข้ามาในขวด ก็ ผลปรากฏว่าใช้ได้ ตอนนี้เดี๋ยวผมลองไปขับแต่ว่ามันเหมือนปกติตั้งแต่สมัยแรกๆที่ผมเอามาขับแล้วปั๊มเดิมจานเดิมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมจะใส่ปั๊ม Racing Boy 2 พอร์ตจานของ Yamaha Jupiter แต่นี้เดี๋ยวผมทำเดิมละผมทำกลับเป็นรถเดิมๆอาจจะมี ขยายจานเป็นจาน220ของ Spark อะไรเงี้ยก็ว่าไปอีกทีแต่ผมเล็งว่าจะขยายจานแต่ปั๊มเดิม ก็โอเค ยังไงก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไง ก็ฝากกดติดตามถูกใจติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ